สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับทำอะไรดี Channel เช่นเดิมนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ฝากถามเข้ามาเรื่องการผูกบัญชีของแอป Share Me นะคะ ว่าขั้นตอนเขามีวิธีการอย่างไรนะคะ วันนี้วันนี้ทำอะไรดี Channel ก็จะมาสอนในส่วนของการผูกบัญชีของแอป Share Me นะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปสู่ฟังก์ชันของฉันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเข้ามาฟังก์ชันของฉันแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วไปที่ฟังก์ชันข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ กดคลิกเลยนะคะ หลังจากที่คลิกแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกบัตรเครดิตนะคะ กดคลิกได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆกดรับรองทันทีนะคะ หลังจากรับรองทันทีแล้ว เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งชื่อจริง ข้างบนนะคะ ระบุไว้โดยโปรดใส่ชื่อจริงนะคะ ให้เพื่อนๆทำการใส่ชื่อบัญชีของเราตรงนี้นะคะ เป็นชื่อเรานะแอดมินไม่ขอเบลอนะคะ ไม่มีความลับอะไรนะคะ ใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วกดส่งเลยนะคะ การส่งประสบสำเร็จแล้วก็เราก็กดแบ็กกลับเลยนะ ค่ะหลังจากที่เราแบ็กกลับแล้ว มันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของให้ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ เราก็เลือกบัญชีธนาคารนะคะ เราก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ ลงไปนะคะ ย้ำนะคะให้ตรวจสอบให้ชัดเจนนะคะ ว่าเราใส่ถูกต้องไหมนะคะ เนื่องจากแอปนี้เราจะไม่สามารถแก้ไขบัญชีได้นะ ให้ตรวจสอบให้ดีๆนะคะ อ่าบัญชีนี้เป็นบัญชีสมมตินะ ขั้นตอนต่อไปพอตรวจสอบรายเลขบัญชีได้ถูกต้องแล้ว ให้เพื่อนๆเลือกฟังก์ชันชื่อธนาคารนะคะ กดเลือกเลยนะคะ นี้นะคะจะเป็นชื่อธนาคารนะคะ อันดับแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของกรุงเทพนะคะ ธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นธนาคารกสิกรนะคะ ตัวที่สามจะเป็น เอส ซี บี ก็คือไทยพาณิชย์นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกรุงไทย ที เอ็ม บี นะคะ แล้วก็จะเป็นธนาคาร อยุธยานะคะกรุงศรีอ่าของธนาคารอยุธยา แล้วก็ ธนชาตินะคะ เกียรตินาคิน ซี ไอ เอ็ม บี Standard Chartered กรุง กรุงศรีนะคะแล้วก็กสิกรนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของ ธนาคารออมสินนะคะ สุดท้ายจะเป็นออมสินนะคะ เราก็เลือกเป็นของธนาคารออมสินนะคะ เลือกไปเลยหลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มบัญชีทันทีเลยนะคะ แค่นี้เป็นการผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเราก็ การผูกบัญชีก็มีเพียงเท่านี้นะคะย้ำเลยนะคะแอปนี้เขาจ่ายจริงนะคะเพื่อนๆเขาจ่ายจริงเนาะแต่คือตอนนี้ขั้นต่ำเขาปรับเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในการถอนขั้นต่ำนะคะเพื่อนๆเนาะอ่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า